ถามกันมาเยอะค่ะ อยากได้บ้านโซนสมุทรปราการ คลิปนี้เลยจัดให้ค่ะ Home Buyers พาคุณมาบุกทำเลสมุทรปราการ ค้นหาบ้านในฝันกันซะหน่อย ตอนนี้มีรถไฟฟ้าเชื่อมต่อมาถึงสถานีเคหะแล้วด้วย ต่อไปนะคะ วิ่งยาวๆไปถึงบางปูนู่นเลย เดินทางสะดวกสบายมากขึ้นไปอีก เชื่อมต่อเข้าเมืองได้ไม่ยากค่ะ ถ้าอยากอยู่อาศัยในโซนนี้แล้วก็มาดูกันค่ะว่ามีโครงการไหนบ้าง เริ่มกันที่ Nakornthong Colony เทพารักษ์เมืองใหม่บางพลี ทาวน์โฮมไซส์ใหญ่ ออกแบบสไตล์โมเดิร์นโคโลนีค่ะ ที่ตั้งโครงการบนถนนเทพารักษ์ ซอยวโรชา เข้าออกได้ สาม เส้นทาง คือถนนบางนาตราดกม ยี่สิบเจ็ด ถนนบางบ่อคลองด่าน และถนนนิคมเมืองใหม่บางพลี ไปออกถนนสุขุมวิทก็ได้ ใกล้ทางด่วนบูรพาวิถี เข้าเมืองได้สะดวกค่ะ ตัวบ้านหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร ที่ดินเริ่มต้น ยี่สิบสี่จุดสองสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตร มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว จอดรถได้ สอง คันค่ะ Nakornthong Colony เทพารักษ์เมืองใหม่บางพลี ราคาเริ่มต้น สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ มาต่อกันที่โครงการที่ สอง ศิวารมเนเจอร์พลัส สุขุมวิทบางปู บ้านแฝดและทาวน์โฮมสไตล์อเมริกันคอตเทจ ที่ตั้งโครงการบนถนนสุขุมวิท ตรงข้ามสถานตากอากาศบางปู ในซอยเทศบาลบางปู แปดสิบสาม ค่ะ ใกล้ทางด่วนวงแหวน แถมในอนาคตก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยาย มาถึงที่สถานีบางปูเลยค่ะ ไปไหนมาไหนต่อไปไม่ลำบากแน่นอนค่ะ บ้านแฝดสองชั้น ที่ดินเริ่มต้น สามสิบห้าจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร สี่ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สองที่จอดรถค่ะ ฟังก์ชันใช้งาน รองรับการใช้ชีวิตได้สบายเลยค่ะ ทาวน์โฮมสองชั้น ที่ดินเริ่มต้นประมาณ ยี่สิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตารางเมตรค่ะ สี่ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สองที่จอดรถศิวารมเนเจอร์พลัส สุขุมวิทบางปู บ้านแฝดราคาเริ่มต้น สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ทาวน์โฮมราคาเริ่มต้น สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ มาดูบ้านสไตล์สแกนดิเนเวียที่เอเรสแพร่กษากันบ้างค่ะ ที่ตั้งโครงการอยู่ติดถนนใหญ่แพร่กษา ใกล้ บี ที เอส สถานีแพร่กษา ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนวงแหวนรอบนอก สามารถเชื่อมต่อกับถนนบางพลีตำรุ ถนนเทพารักษ์ และถนนสุขุมวิทสายเก่าได้ค่ะ ไปสนามบินสุวรรณภูมิก็ไม่ยากนะคะ ในโครงการมีทั้งบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดให้เลือกค่ะ บ้านแฝดที่ดินเริ่มต้น สามสิบแปดจุดสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตารางเมตร สามห้องนอน สามห้องน้ำ สองที่จอดรถค่ะ ส่วนบ้านเดี่ยวที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ สองที่จอดรถค่ะเอเรสแพร่กษา บ้านแฝด ราคาเริ่มต้น สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ บ้านเดี่ยวราคาเริ่มต้น หกล้านแปดแสน บาทค่ะ โครงการต่อมา มาสัมผัสกับสถาปัตยกรรมทางฝั่งยุโรปที่ดูสวยงามแปลกตาไม่เหมือนใครค่ะ ที่โครงการพรีเมียร์แกรนด์สุขุมวิทปู่เจ้าสมิงพราย ทาวน์โฮมสไตล์ English Craftsman หรูหราคลาสสิก ที่ตั้งโครงการบนถนนสวนส้มบางโปรง ในซอยมิตรไมตรี ที่สามารถเชื่อมต่อออกถนนปู่เจ้าสมิงพรายได้ ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีช้างเอราวัณค่ะโครงการออกแบบเป็นทาวน์โฮมสองชั้นซีรีส์ใหม่ที่ให้ความเงียบสงบเป็นส่วนตัว เพราะมีบ้านเพียง สามสิบเก้า ยูนิตเท่านั้นค่ะ ตัวบ้านหน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร ที่ดินเริ่มต้น สี่สิบสี่จุดสี่ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อย ตารางเมตร ฟังก์ชัน สามห้องนอน สองห้องน้ำ จอดรถได้หนึ่งคันค่ะ พรีเมียร์แกรนด์สุขุมวิทปู่เจ้าสมิงพราย ราคาเริ่มต้น สี่ล้านห้าแสน บาทค่ะ ปิดท้ายด้วย Private Luxury Townhome ที่มีเพียง ยี่สิบ ยูนิตเท่านั้นค่ะ The Park Lane สุขุมวิทแบริ่ง ทาวน์โฮม สี่ชั้นครึ่งสุดหรู ใหม่ล่าสุดในแบริ่งค่ะ ที่ตั้งโครงการในซอยแบริ่ง สิบสาม หรือซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยเจ็ด ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีแบริ่งเพียง สอง กิโลเมตร หรือจะเข้าทางซอยราซาน ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ก็ได้ค่ะ จะเข้าเมืองก็ใช้ทางด่วนบางนา มีถนนและทางลัดเชื่อมต่อหลายเส้นทางโครงการดีไซน์สวยแตกต่างไม่เหมือนใคร บ้านหน้ากว้าง หก เมตร ที่ดินเริ่มต้น สามสิบจุดห้า ตารางวา ไปจนถึง ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตรค่ะ สี่ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน จอดรถได้สามคันสบายๆค่ะ The Park Lane สุขุมวิทแบริ่ง ราคาเริ่มต้น สิบหกจุดเก้า ล้านบาทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บ้านโซนสมุทรปราการที่เรานำมาฝากกันวันนี้ มีหลายแบบให้เลือกค่ะ และยังมีอีกเยอะเลยนะคะ คอนโดก็มีหลายโครงการค่ะ แล้วเราจะรวบรวมมาให้ดูกันอีกเรื่อยๆ ใครสนใจบ้านทำเลไหน พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วเราจะอัปเดตให้ดูกันอีก ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Home Buyers ของเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ